สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง 789 นำโชค มาพบกับลาวสตาร์รอบปกติและ VIP ประจำวันที่ 30 สิงหาคมพุทธศักราช 2568 นะครับเราก็พบกันเป็นประจำทุกๆวันนะครับสำหรับแนวทางลาวสตาร์ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมให้เป็นแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับเข้ากลุ่มแอดไลน์ไปขอเป็นเพื่อนขอเข้ากลุ่มก็ได้ที่ ID ไลน์ด้านบนนี้นะครับเพื่อรับแนวทางฟันตัวเดียวเม็ดเดียวทุกแนวทุกหวยและแนวทาง ที่ไม่ได้วางไว้ในช่อง YouTube นะครับไม่ว่าจะเป็นหวย VIP หวยฮานอยหวยลาวต่างๆนะครับก็ ไปรับกันได้ในกลุ่มนะครับ ผลของวันที่ 29 ครับผลออกปกตินะครับออก 12934V ออก 48260 เราไปดูกันว่าวันที่ 29 ให้อะไรไว้บ้างครับ ลาวสตาร์วันที่ 29 นะครับให้ 9 กับ 8 นะครับมาทั้งคู่เลยครับแหม ดีใจจังนะครับมาทั้ง 2 เลขเลย 9 มาปกติ 8 มา V เจาะแตกด้วยนะครับอันนี้นะครับ เจาะแตกปกติ 29 เจาะแตก V 82 โหเจาะแตกนะฮะอันนี้นะคะตัวเน้นให้ก็มานะครับ ใครซื้อเฉพาะตัวเน้นรวยเลยนะครับ เจาะแตกปกติ 29 นะครับก็ยินดีด้วยนะครับกับขารูดขาเจาะ ให้เนี่ยครับนี่เกือบเลยนะออก482นะครับให้ 485 ตรงนี้ก็เหมือนกันนะฮะ ถ้าเป็น4นี้ได้เลยนะฮะตรงๆเลยนะเนี่ยผิดตำแหน่งหน้าตำแหน่งเดียวหลักร้อยเท่านั้นเองนะครับ อ่ะก็ ตัวนี้ครับ 29 82ดูซิว่ามี 192 ไหมมี 198 นะโหเสียดายเนาะอันนี้ก็เป็น 692 อีก เสียดายจริงๆเลย ใกล้เคียงมากนะครับ3ตัวเมื่อวานนี้ ยินดีกับคนที่ตามด้วยนะครับอ่ะก็เดี๋ยวเรามาดูวันนี้กันนะเลขเด่นจะเป็นอะไรวันนี้เลขเด่นได้แก่ 6 และ 5 นะครับ เจาะ2ตัว 6 2 6 5 6 8 6 1 5 2 5 5 5 8 5 1 ครับ เน้น 6 1 กับ 58 ครับ เจาะ3ตัว 162 058 351 762นะครับ761ฮะ เข้ากลุ่ม ID Line เป็นภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กทั้งหมดครับ ตามนี้เลย สรุปลาวสตาร์รอบปกติและ VIP นะครับเด่น 6 และ 5 ครับ เน้น 6258 เจาะ 3 ตัวนะครับ 058 เม็ดเดียวฮะ ID Line ตามนี้ครับที่จะเข้าร่วมกลุ่มวันนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ